สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม 2023 วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไปให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยราศีกันย์นะคะ เดือนสิงหาคม ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราศีกันย์ค่ะ ขอทราบความรักราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ เอาละในที่ด้านหลัง ความอดทนจะทำให้สิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะคะ เข้ามาในชีวิตแบบสมบูรณ์แบบ 100% เต็ม หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้ารีบร้อนไปเอาบางสิ่งที่ไม่ใช่หรือคนที่ไม่ใช่ แล้วยิ่งราศีกันย์เป็น The Giver คุณจะเหนื่อยและหนักและเสียใจ อดทนรอคนที่ใช่ หรือว่าอดทนรอสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆจะดีกว่านะ ดังนั้นเดือนสิงหาคมน่าที่จะส่งสัญญาณให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณอดทนรอคอยในท้ายที่สุดเนี่ยนะคะมันจะประสบผลนะ Energy High Priestess เป็นการ์ดของความอดทนรอจริงๆนะสำหรับราศีกันย์ แล้วก็ยังไงต่อนะคะ ในท้ายที่สุดคุณก็เป็น Empress จนได้ คือเปลี่ยนโหมดจาก High Priestess เป็น Empress นะคะ ทุกอย่างจะกระจ่างแจ้งนะ Energy ตัวคุณขึ้นเลยนะคะ ราศีกันย์คุณเป็นตัวของตัวเองขออภัยค่ะ ราศีกันย์ถูกละ คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะณ ช่วงเวลานี้ คุณเมื่อตัดสินใจว่าคุณเลือกจะทำในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็เลือกที่จะไม่รับสิ่งที่ไม่ใช่ เหมือนอย่างที่เคยทำที่ผ่านมาเนาะ มันทำให้คุณเรียนรู้ ดังนั้นคุณเปลี่ยนโหมดคุณ transform เลยค่ะ จาก High Priestess มาเป็น Empress คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน การอดทนรอมันสำเร็จผลแน่ๆในเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุข น่าจะได้เจอคนที่ใช่ 100% เต็มด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาขยายความกันเลยนะ แต่ว่าเปิดมาดีมากนะ คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนพลังงานนะคะ เรียกได้ว่า interchange และเปลี่ยนพลังงานเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอทราบพลังงานความรักราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ Energy Celebrate เตรียมเลยนะ ถ้ายังโสดอยู่เตรียมชุดเลยนะ มีเกณฑ์มีคนมาขอออกเดทหรือมีเกณฑ์ได้ออกเดทมากกว่า1คนแหละ คือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ตัดสินใจเลือก หรือมีเกณฑ์ว่าคุณน่ะจะได้ออกเดทกับคนที่คุณรู้ใจเนาะ Emperor Energy เนื้อคู่มาแล้วนะคะ Empress Emperor จะเป็นเดือนที่คุณโคตรที่จะ successful เลย การเดินทางมาของความรัก 100% เต็มไม่ต้อง clarify แล้วนะคะ 100% เต็มอีกเหมือนกัน ไม่ต้อง clarify ละนะคะ เรามาว่ากันเรื่องของความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนที่นิ่งหายไป no contact ตัวคุณเองก็ไม่ได้โฟกัสที่เขาแล้วนะ คุณมุ่งที่ความสำเร็จหน้าที่การงาน สวยหล่อทำชีวิตนะ บางท่านก็เรียกได้ว่า นั่งสมาธิเปลี่ยน mindset ทำสิ่งต่างๆที่ดีเพื่อตัวคุณเอง แล้วก็มีความสุขกับครอบครัว หน้าที่การงานดีทีเดียวในเดือนสิงหาคม การงานจะเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีโชคลาภด้วย Energy 3 ถ้วยขึ้น เขาหรือเธอคนนั้นที่นิ่งหรือเงียบด้วยความไม่เข้าใจกันด้วยแล้วก็ขาดการติดต่อสื่อสารกันไปเกินกว่า 6 เดือนสำหรับบางท่าน มีเกณฑ์ว่าจะหวนคืนค่ะ ยูเทิร์นเลยทีเดียวนะคะกำลังขี่ม้าอยู่ดีวกรถกลับเลยนะคะยูเทิร์นกลับมาหาคุณ คุณจะได้รับข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกตกใจด้วย แล้วก็ happy ด้วย ดังนั้นนั่นหมายความว่าคู่ที่เป็นประเด็นคนที่คุณรอหรือเป็นประเด็นด้วยน่าที่จะเป็นคนที่ยังมีความรักกันอยู่ แต่ว่าอาจจะมีเหตุให้ห่างหรือว่าแตกแยกออกไปด้วยความไม่เข้าใจกัน นะจากคนรอบข้างหรือจากการสื่อสารก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้เขากลับมาแล้วกลับมาด้วยความพร้อมที่จะเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมดทำทุกอย่างใหม่หมดนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์เลยไม่ได้นับหนึ่งเริ่มต้นจากศูนย์คือขอออกเดทใหม่นะ ขอเรียนรู้ใหม่ ขอเดินทางมาเจอกัน ขอสานสัมพันธ์ และถ้าเป็นไปได้เขาจะพยายามให้จบภายในปีด้วย ดังนั้นถ้าคนคนนี้กลับมานะคะ ถ้าเป็นคนที่ใช่ ภายใน1ปีจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นได้แต่งงานเลยทีเดียว เพราะว่าเขารักคุณมากจริงๆนะคะ ทีนี้มาถึงคุณคนโสดบ้าง ในกรณีที่เขาทำร้ายคุณนะ เป็นเคสที่ไม่ได้รักกันแล้วมาดูคนโสดเลยตัวเอง อย่าดูลงผิดหัวข้อนะคะ คนโสดคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนรู้ใจนะคะ แต่มันมาทีเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าน่าจะ3คนนะ น่าจะ3คนนะ คนหนึ่งเนี่ยมาจากการเดินทาง คนหนึ่งจากโซเชียลมีเดีย คนหนึ่งมาจากเพื่อน นะคะ คนแรกน่าจะเป็นคนอายุเยอะนะคะ Emperor เป็นชาวต่างชาติ คนที่2อายุไล่เลี่ยกัน หนุ่มหล่อโรแมนติก แล้วคนสุดท้าย in the near future มาช้าหน่อย แต่ว่าก็มาแรงอยู่ คนที่มีอายุน้อยกว่านะ ตัดสินใจเลือกให้ดี ถ้าใครยังไม่ได้เจออีก 3 เดือนขึ้นไปบวกลบ หรืออีก 3 สัปดาห์เท่านั้นเองแหละ มีเกณฑ์จะได้เริ่มสตาร์ทกับคนแรกก่อน ไม่รู้ละใครมาก่อนมาหลัง ได้ออกเดทกันน่าดูแหละ ชีพจรลงเท้า แล้ว 3 คนนี้หน่วยก้านดีด้วยนะ ซีเรียสในความสัมพันธ์ทั้ง 3 คน ถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นั้นคะอาจารย์ เพราะคุณตั้งใจจริงในการหาคนที่ใช่ไง คุณถึงดึงดูดเนื้อคู่คนที่มีโชคชะตาผูกพันกันถึง 3 คนเข้ามาในชีวิต แต่คนที่จะมาวินชนะได้ ตัวคุณจะรู้ คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดีมากๆ คุณจะรู้ว่าใครเป็นคู่แท้ ให้เชื่อลางสังหรณ์นะ คุณจะเลือกไม่ผิดคนเลยนะ เพราะคุณผ่านการเรียนรู้มาเยอะ ดีใจด้วยมีเฮ ถ้าใครได้เจอแล้วก็มีเกณฑ์การจะได้ออกเดทกันแหละนะคะ ได้ตัดสินใจคัดกรองแล้วว่าใครคือคนที่ใช่ มาถึงสถานะไม่ชัดเจน เอาอะไรมาไม่ชัดเจน คนคนนี้เข้ามาตั้งแต่ต้นก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าชอบคุณนะ มอบใจ เอาใจไปเลยจ้า ที่เหลือก็รอการมาเจอกัน อาจจะอีก 3 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอกัน ถ้าได้คุยกันในโซเชียลจะได้เจอตัวจริง 3 สัปดาห์ขึ้นไป แต่ต้องไม่เกิน 3 เดือนนะจ๊ะ นะ และระหว่างนั้นอาจจะมีเกณฑ์การได้ไปออกเดทประปรายกับคนที่เข้ามาใหม่ด้วย ก็ยังยืนยันว่าดีลกับ3 vibration ถึงเวลาเรียกที่เรียกได้ว่าจักรวาลจัดให้แบบจุกๆนะ คือเลือกนะ เรียกว่าอิ่มกาแฟกันไปเลยทีเดียวนะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดีนะ เพราะว่าทั้ง3คนนี้เหมือนจะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่คุณจะต้องเลือกว่าใครจะเป็นคู่ชีวิตนั่นเองนะจ๊ะ อย่างที่บอกว่าโซเมตต่างกรรมต่างวาระมีได้มากกว่า1จ้า ทีนี้ มีได้มากกว่า1แต่ไม่ได้หมายความว่าควบ3นะตัวเอง เลือกคนใดคนหนึ่งที่จะเป็นคู่ชีวิตนะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้าง ไม่ห่วงเลยนะ สวีทมาก เดือนสิงหาคมจะส่งของขวัญมา เซอร์ไพรส์เดินทางมาหา พาไปกินข้าว ไปภัตตาคารหรูๆ เตรียมนิ้วนางไว้นะตัวเอง เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอมั่นนะ แล้วก็มีเกณฑ์การวางแผนเรื่องการแต่งงานนะ คือการ์ดแต่งงานมันขึ้น2ตำแหน่งเลยอะปฏิเสธไม่ได้ มีเกณฑ์การมีบุตร การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การแต่งงานนะคะ การสร้างครอบครัว งานเซเลบรต งานมั่นต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว เตรียมตัดชุดได้เลย เตรียมหาสถานที่ได้เลย เดือนสิงหาคม เป็นเดือนดีของคุณที่เขาเริ่มพูดคุยหรือหลายๆท่านโดนขอมั่นแล้วล่ะ แล้วก็ มั่นแล้วกี่เดือนแต่งคะ 3-6 เดือนมีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะต่อให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ้ยยังไม่พร้อมเลยนะแต่ว่าเขาคงจะรอไม่ได้แล้วล่ะเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตทนไม่ไหวแล้วจะต้องมีน้องเข้ามาในชีวิตแล้วก็ถ้าคุณผู้ชายถ้าคิดจะขอแต่งงานอ่ะคุณผู้หญิงคุณ say yes แน่นะคะต่อให้แกล้งทำเฉยๆก็เถอะความเป็น Emperor เนอะต่อให้แกล้งทำเฉยๆเหอะแต่ในใจนี่กรีดร้อง <laughs> ไม่หยอกแต่ในใจเนี่ย happy ถ้าคุณ commit กับเขาจริงๆเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ราศีกันย์นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ